มีเนยสวัสดีค่ะเอาไม่ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อรถหนึ่งคันนะคะ แถมตุ๊กตาหน้ารถให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อตอนเดียวอ่ะน้องจะไม่มีที่นั่งนะคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเอาน้องใส่กระบะท้ายให้เหรอหรือว่าไงอ่ะ นะคะก็ วันนี้นะคะลูกปัดได้อยู่ที่โชว์รูมนั่นเองนะคะ มีส่งมอบหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นไททันตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกพัน บาทนะคะ คันนี้มีพิเศษอย่างไรบ้าง คันนี้บอกเลยนะคะ พิเศษในเรื่องของชุดแต่งฟรีทั้งคันและดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับไปพร้อมกันด้วยนะคะแต่เงื่อนไขนี้นะคะ ลูกปัดไม่บอกหรอกนะคะว่าได้ยังไงนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เงื่อนไขนี้นะคะ โทรมาสอบถามลูกปัดได้เลย เดี๋ยวลูกปัดจะแนะนำโปรโมชั่นพิเศษตรงนี้ให้นะคะว่าเราทำอย่างไรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และชุดแต่งแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งไม่เหมือนใคร น้องลูกปัดพี่อยากได้ชุดแต่งไม่เหมือนใครคือเวลาที่เราแต่งชุดสกู๊ปอะค่ะ เราจะใส่เป็นดำด้านใช่ไหมคะ ลูกค้าบอกว่าคันนี้พี่ขอเป็นดำเงาได้ไหม จัดให้เลยค่ะ เป็นสกู๊ปดำเงาตัว อักษรโลโก้มิตซูบิชิสีแดงนะคะ คันนี้จะแต่งเป็นโทนสไตล์ดำเงาตัดสีแดงนั่นเองนะคะ ก็ นี่เลยไฟสปอตไลท์เล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวชุดกันชนหน้าตัว ที ดับเบิลยู ไอ คันนี้ไปเลยนะคะ อ่าไม่พอนะคะ คันนี้เรามีพิเศษตรงยางด้วยนะคะ คันนี้เราใส่เป็นยาง mud terrain นะคะ เป็นยางคอสวิน เอ็ม ที สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กดำเงาตัดสีแดงแบบนี้นะคะ หล่อลงตัวยางตัวนี้นะคะ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อดีเขาเลยคือเป็นยาง mud terrain ซึ่งสามารถขับในสวนลุยสวนเข้าโคลนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้เยอะแต่ว่าเขาจะมีความเสียงดังในการวิ่งถนนดำนิดหน่อยนะคะ อันนี้ลูกค้ารับได้เนาะ อ่าแล้วก็ซุ้มล้อโป่งล้อลูกปัดก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ไฟแก๊ปหลังคาเราก็จัดเต็มใส่ให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ ฟิล์มเนี่ยเราก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันถึง สิบ ปีไปเลยอ่าแล้วก็ตัวคอกนะคะ ตัวนี้ทำไมเราถึงใส่เป็นคอก ที ดับเบิลยู ไอ เพราะว่าลูกปัดชอบในของความที่เขามีความลูกเล่นเขาเป็นตัวรังผึ้งติดแผ่นเพจมีมันไม่ได้ดูเป็นรถบรรทุกจ๋าๆมันสามารถบรรทุกได้จริง แล้วก็เป็นรถที่แต่งออกมาแล้วหล่อด้วยนะคะ ด้านท้ายคันนี้เราใส่อะไรไปบ้าง ด้านท้ายคันนี้นี่เลยตัว bumper สีแดง ก็ไม่มีอีกแหละสีดำเงานะคะ เราสั่งทำสีให้เป็นดำเงาตอบโจทย์ลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัว ห่วงนะคะ ห่วงแดงนะคะ ลูกบอลลากจูง ทุกอย่างเราก็ตัดเป็นดำแดงอย่างเช่นตัวครอบฝาถังน้ำมันเราก็ใส่เป็นดำแดงให้ลูกค้านะคะรถจะได้เป็นดำแดงเข้ากันทั้งคันแบบนี้นะคะลูกปัดมีโปรโมชั่นให้พี่ๆเลือกเนี่ยหลายโปรมากนะคะนี่เดี๋ยวพี่ๆท่านใดไม่เคยเห็นตัวภายในบ้างภายในเกียร์ธรรมดานะคะก็เป็นแบบนี้ อ่า เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel โอเคคันนี้นะคะก็ลูกปัดมีโปรโมชั่นให้พี่ๆเลือกนะคะถึงสามโปรโมชั่นเลยโปรโมชั่นที่หนึ่งนะคะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะและรับชุดแต่งด้วยโปรโมชั่นที่สองนะคะเลือกรับชุดแต่งไปเลยทั้งคันฟรีๆโปรโมชั่นที่สามนะคะฟรีดาวน์นะคะหรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดเน้นๆสำหรับพี่ๆที่ไม่ต้องการแต่งเลยนำรถไปใช้งานจริงๆนะคะก็ลูกปัดเป็นเซลล์อยู่ที่นี่เลยค่ะมิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะพี่ๆที่ดูคลิปอยู่นะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรในประเทศไทยนะคะเรายินดีบริการไปส่งมอบรถให้ฟรีถึงที่บ้านไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะฟรีคือฟรีนะคะแค่ส่งลูกปัดขึ้นรถกลับบ้านอย่างเดียวก็พอนะคะไปส่งที่อะไรนะที่รถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณแค่นั้น ก็ไม่ว่าจะอยู่บนเขาอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเราก็บริการไปส่งรถให้นะคะวันนี้ลูกปัด ก็คันนี้เอามาให้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปว่าเราจะไปส่งจังหวัดอะไรกันต่อและแต่งแบบไหนนะคะวันนี้ขออนุญาตเตรียมรับเตรียมรอลูกค้ามารับคันนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย